สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูนันทวันแสงสว่างหรือว่าครูฟลุกนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ โดยวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในบทเรียนจากหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ เรื่องการเดินทางของพลายน้อยค่ะ ว่าแต่นักเรียนรู้ไหมคะว่าพลายน้อยเนี่ยหมายถึงใคร แล้วเป็นวรรณคดีเรื่องอะไร ใครที่ยังคิดไม่ออกนะคะ ไปดูกันก่อนค่ะ นักเรียนพอจะจำตัวละครสามตัวนี้ได้ไหมคะ ว่ามาจากเรื่องอะไร คนแรกเลยเขาชื่อว่าขุนช้างค่ะ ส่วนผู้หญิงคนกลางนั้นชื่อว่านางพิมพิลาไลย หรือว่าบางคนอาจจะรู้จักในชื่อนางวันทองนะคะ แล้วอีกคนนึงก็คือขุนแผนค่ะ ตัวละครสามตัวนี้มาจากเรื่องอะไร พอจะจำได้ไหมคะ มาจากวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนนั่นเองค่ะ เอ เราเรื่องขุนช้างขุนแผนเนี่ย เกี่ยวอะไรกับพลายน้อย แล้วขุนช้างขุนแผน ใครเป็นคนแต่งหรือมีมาตั้งแต่ตอนไหน งงไหมคะ บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวครูฟุกจะเล่าให้ฟังค่ะ จริงๆเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะ เป็นนิทานพื้นบ้านเป็นเรื่องเล่าประจำถิ่นนะคะ ในแถบจังหวัดสุพรรณบุรีและกาญจนบุรีค่ะ ก็คือมีการเล่าเรื่องนี้มานานแล้วค่ะ เพียงแต่ว่ายังไม่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรหรือว่ายังไม่ได้เอามาเขียนหรือแต่งเป็นบทร้อยกลองนะคะ จนกระทั่งถึงสมัยรัชกาลที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ ท่านก็ทรงคิดที่จะ มีการแต่งนะคะ เรื่องขุนช้างขุนแผนเนี่ยออกมาให้มันเป็นกลอนเสภา คราวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าในสมัยก่อนเวลาที่ พระมหากษัตริย์เนี่ยจะทรงพระราชนิพนธ์ วรรณคดีเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยท่านอาจจะพระราชนิพนธ์เองทั้งเรื่องก็ได้ หรืออาจจะให้กวีในราชสำนักนะคะ เป็นผู้ที่คอยช่วยแต่งก็คือในกวีในราชสำนักเนี่ยมีหลายคนใช่ไหมคะ อย่างเรื่องขุนช้างขุนแผนเนี่ยรัชกาลที่สองท่านก็จะให้แบ่งให้กวีแต่ละคนเนี่ยไปแต่งในแต่ละตอนค่ะ โดยตอนที่เราจะเรียนเนี่ยมีชื่อว่าตอนกำเนิดพลายงาม รู้ไหมคะว่าใครเป็นคนได้แต่งในตอนนี้ค่ะ คำตอบก็คือ ท่านสุนทรภู่นั่นเองค่ะ ทำไมถึงให้ท่านสุนทรภู่เป็นผู้ที่แต่ง ตอนกำเนิดพลายงามรู้ไหมคะ เพราะว่าสุนทรภู่นะคะท่านเป็นกวีที่สามารถเลือกสรรคำได้ไพเราะมากค่ะแล้วในตอนกำเนิดพลายงามนี้นะคะถือว่าเป็นตอนที่บรรยายถึงความโศกเศร้าที่แม่ต้องจากกับลูกค่ะ ดังนั้นเนี่ยสุนทรภู่ซึ่งสามารถเลือกสรรคำให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านเกิดอารมณ์คล้อยตามได้ง่ายเนี่ยจึงได้รับหน้าที่ในการแต่งตอนกำเนิดพลายงามนี้ค่ะ อ่าเด็กคนนี้คือใครเอ่ย แน่นอนค่ะว่าต้องเป็นพลายงามแล้วพลายงามเป็นใครคะ เป็นลูกของใครเอ่ย ถ้าใครเคยได้ดูละครเรื่องวันทองอาจจะตอบได้นะคะว่าพลายงามเป็นลูกของ ขุนแผนและนางพิมพิลาไลยหรือนางวันทองนั่นเองค่ะ ครูฟุกขาทำไมนางพิมพิลาไลยหรือนางวันทองเนี่ยเขาถึงมีสองชื่อคะ ต้องเท้าความไปสักนิดนึงนะคะว่าจริงๆเรื่องขุนช้างขุนแผนเนี่ย ตอนต้นเรื่องเลยเนี่ยก็จะคือจะมีบุคคลสามคนนี่แหละค่ะ มีนางพิมพิลาไลยขุนช้างแล้วก็ขุนแผนนะคะ โดยตอนนั้นเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่ นางพิมพิลาไลย ช้างแล้วก็ พลายแก้วพลายแก้วก็คือขุนแผนนะคะทั้งสามคนนี้เป็นเพื่อนกันค่ะตั้งแต่เด็กเลยแล้วพลายแก้วกับช้างเนี่ยก็ชอบนางพิมพิลาไลยเหมือนกันเลยค่ะ เพียงแต่ว่าพอโตมานะคะนางพิมพิลาไลยเองก็มีใจให้กับพลายแก้วค่ะซึ่งเรื่องราวก่อนหน้านี้นักเรียนสามารถไปศึกษาได้จาก วรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนในตอนก่อนหน้านี้ด้วยนะคะมันจะมีหลายตอนมากถ้าครูฟุกเล่าทั้งวันเนี่ยก็เล่าไม่จบค่ะ คราวนี้ครูจะเล่าแบบสรุปให้ฟังนะคะก็คือทั้งสามคนเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันมาโดยที่ ขุนแผนซึ่งตอนนั้นคือพลายแก้วนะคะกับนางพิมพิลาไลยเนี่ยก็รักชอบพอกันโตมาก็ได้แต่งงานกันค่ะเพียงแต่ว่าขุนช้างเนี่ยตอนนั้นเนี่ยพ่อช้างเนี่ยก็ยัง ชอบนางพิมพิลาไลยมากแล้วก็ตัดใจไม่ได้นะคะ ก็เลยเหมือนพยายามไปพูดยุแยงให้ ตอนโตเนี่ย พลายแก้วเนี่ยต้องไปรบนะคะก็คือแต่งงานแล้วขุนช้างก็ไปพูดยุแยงให้พระพันวษานะคะส่ง พลายแก้วเนี่ยไปรบอ่า คราวนี้พอไปรบเนี่ยทางของขุนช้างเนี่ยก็พยายามที่จะทำให้นางพิมพิลาไลยเนี่ยเข้าใจว่าพลายแก้วเนี่ยตายแล้วอ่าเสียชีวิตไปแล้ว คราวนี้แม่ของนางพิมพิลาไลยอะค่ะพอคิดว่า ลูกลูกเขยเนี่ยก็คือพลายแก้วตายไปแล้วใช่ไหมคะก็เลยยก นางพิมพิลาไลยเนี่ยให้กับขุนช้างซึ่งนางพิมพิลาไลยตอนนั้นเนี่ยพอรู้ว่า สามีเนี่ยเสียชีวิตนะคะซึ่งจริงๆขุนช้างหลอกนะพลายแก้วยังไม่ได้เสียชีวิต ก็เกิดป่วยขึ้นมาค่ะพอป่วยเนี่ย ก็เลยมีการเปลี่ยนชื่ออ่าแม่ก็เลยพานางพิมพิลาไลยเนี่ยไปเปลี่ยนชื่อเป็นนางวันทองค่ะคือสมัยก่อนเขาจะมีความเชื่อเรื่องโชคลางเรื่อง เกี่ยวกับ การเปลี่ยนชื่อเพื่อความเป็นสิริมงคลแบบนี้อยู่แล้วด้วยนะคะ นี่ก็เป็นที่มาว่าทำไมนางวันทองเนี่ยถึงมีสองชื่อก็คือพิมพิลาไลยแล้วก็นางวันทองค่ะคราวนี้พอจริงๆแล้วเนี่ยขุนแผนไม่ได้ตายใช่ไหมคะก็กลับมาค่ะปรากฏว่ากลับมาก็ไปเจอนางวันทองเนี่ยอยู่กับขุนช้างก็เลยโกรธ แต่ขุนแผนเองก็ได้ภรรยากลับมาอีกหนึ่งคนด้วยนะคะชื่อว่านางลาวทองคราวนี้ก็เกิดทะเลาะกันค่ะ จน เรื่องราวมันก็ดำเนินไปจนนางวันทองกับขุนแผนเนี่ยได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งโดยที่พากันหนีไปอยู่ในป่าอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็นางวันทองเนี่ยเกิดตั้งท้องค่ะ เกิดตั้งท้องลูกของขุนแผนซึ่ง ในขณะที่ตั้งท้องนั้นน่ะขุนแผนเอง ก็มีเหตุให้จะต้องไปติดคุกส่วนส่วนจะติดคุกด้วยสาเหตุอะไรนักเรียนสามารถไปดูได้นะคะไปหาอ่านได้ ทำให้นางวันทองเองก็ถูกแม่เนี่ยส่งกลับมาอยู่กับขุนช้างค่ะ ตอนนี้นางวันทองท้องอยู่นะคะแต่ถูกส่งกลับมาอยู่กับขุนช้างโดยที่ตัวขุนช้างเองยังไม่รู้ว่านางวันทองเนี่ยท้องอยู่ค่ะ คราวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตอนกำเนิดพลายงามแล้วค่ะว่าต่อจากนั้นเรื่องราวพอนางวันทองท้องแล้วกลับมาอยู่กับขุนช้างเนี่ยจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาดูสรุปกันนะคะว่าตอนกำเนิดพลายงามเนี่ย มีเหตุการณ์สำคัญอะไรบ้างค่ะ หนึ่งเลยนะนางวันทองต้องมาอยู่กับขุนช้างขณะที่ตัวเองเนี่ยกำลังตั้งครรภ์ลูกของขุนแผนอยู่อ่าเหมือนที่ครูฟุกเล่าไปตอนต้นใช่ไหมคะ โดยที่ขุนช้างก็ไม่รู้ค่ะคิดว่าเป็นลูกของตัวเอง ส่วนพอนางวันทองเนี่ยท้องได้ประมาณสิบเดือนนะคะก็คลอดลูกออกมาค่ะขุนช้างเนี่ยก็ดูแลลูกเป็นอย่างดีเลยค่ะเพราะคิดว่าเป็นลูกของตัวเองแน่ๆแต่นางวันทองค่ะด้วยความที่รู้อยู่แก่ใจแล้วว่าลูกเนี้ยต้องเป็นลูกของขุนแผนแน่ๆจึงตั้งชื่อลูกว่าพลายงามค่ะซึ่งไปคล้ายกับชื่อของขุนแผนตอนเด็กๆก็คือพลายแก้วนั่นเองค่ะ เอ๊ะแล้วทำไมต้องมีคำว่าพลายนำหน้าคะ ครูต้องบอกก่อนว่าคำว่าพลายนะคะ ในสมัยก่อนเขาจะใช้นำหน้าชื่อเด็กผู้ชายที่มีเชื้อสายมอญค่ะ ดังนั้นขุนแผนกับพลายงามนะคะ ทางฝั่งของขุนแผนเนี่ยก็คือมีเชื้อสายมอญ ดังนั้นพอลูกชายออกมาจะตั้งชื่อโดยมีคำนำหน้าเป็นคำว่าพลายค่ะ ขุนช้างเนี่ยเลี้ยงพลายงามเป็นอย่างดีเลยนะคะ เพราะคิดว่าเป็นลูกแท้ๆของตนเอง อยากกินอะไรอยากไปเที่ยวที่ไหนอยากได้อะไรหาให้หมดเลยค่ะ แต่พอพลายงามโตขึ้น ยิ่งโตหน้าก็ยิ่งไปละไม้คล้ายกับขุนแผนค่ะ ทำให้ขุนช้างเนี่ยมั่นใจแล้วว่าลูกเนี่ยจะต้องไม่ใช่ลูกของตัวเองแน่เลย แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งคือนางวันทองค่ะ ตั้งชื่อลูกว่าพลายงาม ซึ่งมีคำว่าพลายเหมือนกับชื่อของขุนแผนที่ชื่อว่าพลายแก้ว ดังนั้นขุนช้างจึงมั่นใจมากเลยค่ะว่าพลายงามไม่ใช่ลูกของตัวเองแน่ๆ ต้องเป็นลูกของขุนแผน ซึ่งเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ขุนช้างนะคะ พอรู้ว่าเป็นลูกของขุนแผนค่ะ ก็คิดจะกำจัดพลายงาม กำจัดอย่างไร มีวันหนึ่งนะคะที่พลายงามเนี่ยเล่นอยู่คนเดียวค่ะ ขุนช้างเนี่ยก็แกล้งเป็นชวนพลายงามไปเที่ยวในป่าค่ะ แล้วก็ทำร้ายพลายงามนะคะ พอไม่เห็นว่าพอเข้าไปในป่าลึกๆไม่เห็นว่ามีคนอยู่เนี่ย ก็ทำร้ายพลายงามค่ะ แล้วพยายามที่จะเอาขอนไม้ใหญ่ๆนะคะ ทับพลายงามให้ตายไว้ค่ะ แต่โชคดีค่ะที่ว่าโหงพราย โหงพรายเป็นใคร โหงพรายเป็นผีค่ะ เป็นผีที่เป็นบริวารของขุนแผนนั่นเอง มาช่วยไว้ มาช่วยพลายงามไว้นะคะ ขุนช้างเนี่ยคิดว่าเอาขอนไม้ทับไว้แล้ว พลายงามตายไว้ ตายแน่ๆแล้ว ขุนช้างก็กลับบ้านค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยโหงพรายซึ่งเป็นบริวารของขุนแผนนะคะ เป็นผีที่ขุนแผนเลี้ยงไว้นี่แหละค่ะ ก็มาช่วยรับขอนไม้ไว้ไม่ให้น้ำหนักเนี่ยตกลงไปที่พลายงามนะคะ และพลายงามก็จะได้ไม่ตาย โหงพรายก็มาช่วยพลายงามไว้ค่ะ แล้วก็ให้พลายงามเนี่ยบอกพลายงามให้อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวนางวันทองจะมารับ โดยหงพลายก็ไปบอกนางวันทองค่ะ คราวนี้ไปบอกอย่างไร นางวันทองเนี่ยฝันค่ะว่าพลายงามเนี่ยตกอยู่ในอันตราย อ่า พอตื่นมาก็พบกับลางบอกเหตุอย่างหนึ่งค่ะ คนโบราณเขาถือว่าเป็นลางบอกเหตุนะคะ ก็คือแมงมุมอุ้มไข่ตีอก อ่า ซึ่งลักษณะของแมงมุมที่ตีอกก็คือแมงมุมจะไต่อยู่บนเพดานใช่ไหมคะ ไต่อยู่บนผนังใดๆก็ตาม เขาจะเอาอกของแมงมุมเนี่ยค่ะตีไปกับผนัง มาทำให้เกิดเสียงค่ะ ซึ่งคนโบราณเชื่อว่าเป็นลางร้ายค่ะ นางวันทองเห็นแบบนั้นก็เลยคิดว่าต้องเกิดเรื่องร้ายกับพลายงามแน่ๆเลย ก็เลยออกไปตามหาพลายงามค่ะ นักเรียนสงสัยไหมคะ เอ้าทำไมโหงพรายไม่ไปบอกนางวันทองตรงๆเลยล่ะคะ ทำไมไม่ ไปบอกนางวันทองต่อหน้าเลย นักเรียนลองคิดดูนะคะ ถ้าอยู่ดีๆมีผีมาปรากฏต่อหน้าเราจะกลัวแล้วเราจะเชื่อไหมอ่า นี่ก็เป็นกลวิธีของโหงพรายค่ะ ก็คือใช้การเข้าฝันแล้วก็การบอกเป็นลางบอกเหตุแบบนี้นะคะ คราวนี้นางวันทองก็ออกไปตามหาพลายงามในป่าค่ะ ตอนแรกเนี่ยไปถามขุนช้างก่อนนะคะ แต่ขุนช้างก็บอกปฏิเสธว่าไม่เห็นเลย นางวันทองไม่เชื่อค่ะ ไม่ไว้ใจขุนช้าง ก็เลยไปตามหาในป่า แล้วก็พบกับพลายงามค่ะ คราวนี้พอพบกับพลายงาม นักเรียนลองคิดดูนะคะว่าถ้านักเรียนเป็นพลายงาม นักเรียนเชื่อมาตลอดว่าขุนช้างเนี่ยเป็นพ่อ แต่อยู่ดีขุนช้างมาทำร้าย นอกจากจะเจ็บจะกลัวแล้วนักเรียนยังงงด้วยใช่ไหมคะว่า เอ๊ะอยู่ดีๆพ่อมาทำร้ายเราทำไม พลายงามก็รู้สึกแบบนั้นเลยค่ะ ก็เลยถามนางวันทองว่าอยู่ดีๆเนี่ยพ่อมาทำร้ายหนูทำไม นางวันทองก็เลยบอกความจริงค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพลายงามไม่ใช่ลูกของขุนช้าง แต่เป็นลูกของขุนแผนนั่นเองค่ะ จากนั้นนางวันทองก็คิดว่าลูกอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วแน่ๆ เพราะถ้าอยู่ ต้องถูกขุนช้างลวงไปฆ่าอีกแน่ๆ ก็เลยคิดว่าจะให้พลายงามไปอยู่กับย่า ซึ่งก็คือแม่ของขุนแผนนะคะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองค่ะ แต่ก่อนจะไปด้วยความที่ตอนนั้นดึกแล้วนะคะ มืดแล้ว ก็เลยไปฝากพลายงามไว้ที่วัดนะคะ กับขรัวนาคค่ะ ขรัวนาคก็คือพระที่บวชมานานก็จะเรียกว่าขรัวนะคะ ชื่อว่านาคนั่นเองค่ะ พอรุ่งเช้านะคะ นางวันทองก็เก็บข้าวของค่ะ ของมีค่าอาหารต่างๆ ใส่ผูกผ้านะคะ เอาไปให้พลายงามที่วัดค่ะ แล้วก็ไปส่งพลายงามที่ท่าเกวียน ท่าเกวียนก็คือเป็นทางเกวียนนั่นเองนะคะ เป็นทางที่เกวียนสามารถวิ่งไปได้ก็ พาพลายงามไปส่งบริเวณชายป่าตรงนั้นนะคะ แล้วก็บอกทางให้พลายงามเนี่ยเดินทางไปหาย่าที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ นักเรียนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วทำไมนางวันทองไม่ไปด้วยล่ะคะ ให้เด็กคนเดียวเนี่ยเดินทางในป่า ไปคนเดียวได้ยังไง นักเรียนลองคิดดูนะคะว่าถ้านางวันทอง ไปพร้อมกับพลายงาม ขุนช้างจะต้องรู้แน่ๆว่านางวันทองหนีไปกับพลายงาม และจะรู้ว่าพลายงามยังไม่ตาย ซึ่งขุนช้างจะต้องส่งคนเนี่ยไปตามนางวันทองและอาจจะทำร้ายนางวันทองแล้วก็พลายงามด้วยก็เป็นได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยให้ลูกนะคะเดินทางไปคนเดียวค่ะ ก่อนที่จะไปนะคะ นางวันทองก็ได้สั่งสอนลูกค่ะว่าเป็นลูกผู้ชาย สิ่งที่สำคัญก็คือการตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนั่นเองนะคะ ก็พยายามสอนลูกเกี่ยวกับเรื่องการเรียนแล้วก็ให้ลูกเนี่ยทำตัวดีๆนะคะ จากนั้นก็บอกลากันอย่างโศกเศร้าด้วยค่ะ ซึ่งไอฉากที่มีการบอกลากันอย่างโศกเศร้านี้นะคะ จะเป็นบทอาขยานที่นักเรียนต้องสอบท่องด้วยนะ พลายงามเดินทางไปหาย่าทองประสีเพียงลำพัง นักเรียนคิดว่าพลายงามจะต้องมีคุณลักษณะอย่างไรคะ สามารถเดินทางไปหาย่าเพียงลำพังได้ บ้านก็ไม่รู้ว่าบ้านย่าอยู่ตรงไหน พิกัดที่แน่นอนไม่มี เดินทางเป็นเด็กผู้ชายคนเดียวเดินทางเพียงลำพัง ไม่รู้ไม่เคยเห็นหน้าย่าด้วยซ้ำ แสดงว่าพลายงามจะต้องเป็นเด็กที่กล้าหาญมากๆ อ่า ถึงกล้าที่จะเดินทางในป่าเพียงลำพัง คราวนี้พอไปถึงกาญจนบุรีแล้ว ก็ไปถามหาบ้านย่าทองประศรีนี่แหละค่ะ จากเด็กๆชาวบ้าน ทำไมพลายงามไม่เข้าไปถาม ผู้ใหญ่ถามคนที่น่าจะรู้ว่าบ้านอยู่ไหน เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าพลายงามเป็นเด็ก แล้วเดินทางไปคนเดียว ระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ เด็กน่าจะน่าไว้ใจมากกว่าผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ เพราะว่าพลายงามไปเนี่ยพ่อเอ่อทางแม่เนี่ยก็ใส่พวกของมีค่าต่างๆในห่อผ้าไปให้ด้วยนะคะ ดังนั้นพลายงามจึงเลือกที่จะถามเด็กๆค่ะว่าเอ๊ะย่าทองประศรีเนี่ยอยู่ไหน เด็กๆก็บอกค่ะ ว่าบ้านย่าทองประศรีเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะ แต่ว่าย่าแกเนี่ยดุมากเลย เวลาเราไปเก็บผลไม้เนี่ยก็จะโดนไล่ตีมันทุกครั้งเลย พลายงามคิดแล้วว่าถ้าให้เด็กๆเหล่านี้พาไปเด็กๆต้องไม่กล้าไปแน่ๆเพราะย่าทองประศรีดุมาก ก็เลยออกอุบายค่ะ ออกอุบายว่าอืมถ้าพาเราไปบ้านย่าทองประศรีเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเก็บผลไม้มาให้เอง เด็กๆอยากกินผลไม้ใช่ไหมคะ ก็เลยพาพลายงามไปค่ะ คราวนี้พอไปเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกที่อาจจะไม่ดีสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าพลายงามเนี่ยก็ปีนต้นไม้ใช่ไหมคะ แล้วก็ส่องดูเอ๊ะไม่เห็นย่าทองประสีเลย ก็เลยแกล้งทำเสียงดังๆค่ะ ให้ย่าทองประสีเนี่ยออกมา แล้วก็เป็นไปตามคาดค่ะ ย่าทองประสีนะคะ ซึ่งอยู่ในบ้านก็ออกมาไล่ตีเด็กๆค่ะ เด็กคนอื่นเนี่ยก็วิ่งหนีไปหมดเลยเหลือแต่พลายงามค่ะ ที่ยังอยู่ตรงนั้นย่าทองประสีก็ไล่ตีจนแบบพลายงามก็โดนตีด้วยนะคะ แต่ก็เกิดความสงสัยว่าค่ะว่าทำไมถึงแบบไม่หนีไปเหมือนเด็กๆคนอื่น พลายงาม ก็เลย ขอให้ย่าทองประสีเนี่ยหยุดตีก่อนนะคะ แล้วก็เล่าความจริงให้ฟังค่ะว่าจริงๆเนี่ยตัวเองเป็นลูกของ นางวันทองนะคะ กับขุนแผนค่ะ ย่าทองประสีก็เลยรู้ว่าอ๋อนี่เป็นหลานของตัวเองก็เลยรับมาเลี้ยงดูค่ะ แล้วก็มีการทำพิธีบายศรีสู่ขวัญด้วยนะคะ เป็นแบบมอญ แล้วก็เลี้ยงดูพลายงามเรื่อยมาค่ะ มีการ แล้วก็มีการเล่าเรื่องของพลายงามนะคะ ให้ขุนแผนซึ่งตอนนั้นอยู่ในคุกเนี่ยฟังด้วยค่ะ ขุนแผนเองตอนนั้นพอรู้ว่าขุนช้างจะฆ่าลูกตัวเองใช่ไหมคะ ก็โกรธ แต่ว่านางทองประสีก็พยายามเตือนสติขุนแผนค่ะ แล้วครูฟุกแอบบอกนิดนึงว่าพลายงามเนี่ยพอโตมา ขุนแผนติดคุกอยู่ใช่ไหมคะ พอพลายงามโตมาเนี่ย พลายงามจะเป็นคนช่วยให้ขุนแผนเนี่ยสามารถออกจากคุกมาได้ด้วยค่ะ ก็จบในส่วนของตอนกำเนิดพลายงามแล้วนะคะ ส่วนเนื้อเรื่องต่อจากนี้ก็จะเป็นตอนอื่นนักเรียนสามารถไปอ่านเรื่องย่อหรือว่าสามารถไปดูจากหนังสือวรรณคดีเลยก็ได้นะคะ นักเรียนสามารถ search ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ด้วยความที่สมัยนี้เนาะเทคโนโลยีมันก้าวไปไกลมากนักเรียนสามารถหาความรู้เพิ่มเติมจากที่ครูสอนได้ด้วยนะคะ คราวนี้ครูถามนักเรียนบ้างค่ะว่า จากที่ฟังหรือจากที่อ่านวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามไปเนี่ย มีตัวละครสำคัญคือใครบ้าง แล้วนักเรียนคิดว่าตัวละครเหล่านั้นมีลักษณะนิสัยอย่างไร คนแรกเลย นางวันทองค่ะ หรือว่านางพิมพิลาไลยนะคะ นักเรียนคิดว่ามีลักษณะอย่างไรคะ ส่วนใหญ่ครูเชื่อว่านักเรียนจะต้องบอกว่า รักลูก ใช่ค่ะ นางวันทองเนี่ยรักลูกมาก เหมือนตอนที่ครูฟุกบอกว่าทำไมนางวันทองไม่ไปกับพลายงาม นางวันทองก็คือเอาตัวเองเป็นตัวประกันอยู่กับขุนช้างนั่นแหละค่ะ เพราะคนที่ขุนช้างอยากได้จริงๆ คือนางวันทอง ถ้านางวันทองหนีไปกับพลายงาม ก็จะเดือดร้อนไปถึงพลายงาม ขุนช้างจะรู้ว่าพลายงามยังไม่ตาย แล้วก็อาจจะฆ่าพลายงามด้วย นางวันทองก็เลยเอาตัวเองเป็นตัวประกันอยู่กับขุนช้างค่ะ ให้ขุนช้างเชื่อไปว่าพลายงามตายไปแล้วนั่นเอง นักเรียนเคยได้ยินคำว่านางวันทองสองใจใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่านางวันทองเป็นคนสองใจจริงๆหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่เลยนะคะ เพราะนางวันทองเนี่ยจริงๆรักขุนแผนมากๆค่ะ แต่ว่า ถ้า นางวันทองเลือกที่จะไปอยู่กับขุนแผน ขุนช้าง ตอนที่พระพันวษาถามนะคะ ขุนช้างเองก็ มีบุญคุณกับนางวันทองอยู่ไม่น้อย คอยช่วยเหลือแล้วก็คอยดูแลนางวันทองเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ นางวันทองก็เลยเหมือน อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งยังตอบไม่ได้นะคะ ยังตอบพระพันวษาไม่ได้ว่าจะเลือกอยู่กับใคร สุดท้ายก็เลยถูกประหารนั่นเองนะคะ จริงๆนางวันทองเนี่ยน่าสงสารมากนะคะ เพราะว่าพอตายแล้วเนี่ยก็ยังถูกประณามอีกว่าเป็นหญิงสองใจทั้งที่นางก็มีเหตุผลของนางนะคะ คนต่อไปค่ะ ขุนช้างนักเรียนคิดว่าเป็นคนอย่างไร โหดร้ายแน่นอนเลยค่ะ ทำได้กับเด็กที่ อายุน้อยๆก็ยังจะฆ่าได้นะคะ แถมเป็นเด็กที่ตัวเองเคยเลี้ยงมาคิดว่าเป็นลูกของตัวเองอีก ขุนช้างเนี่ยเป็นคนโหดร้ายค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมี ความเจ้าเล่ห์นะคะ หลอกล่อจนแบบอยากได้ในสิ่งที่ตัวเองได้อะไรก็จะใช้วิธีในการหลอกล่อเพื่อให้ได้มานะคะ เหมือนตอนที่อยากได้นางวันทองเนี่ยก็ไปบอกว่าขุนแผนตาย แม่ของนางวันทองก็เลยยกนางวันทองให้กับขุนช้างแบบนี้นะคะ เป็นคนเจ้าเล่ห์แล้วก็โหดร้ายค่ะ แต่ขุนช้างก็มีข้อดี ข้อดีของขุนช้างไม่ใช่รวยนะคะ ขุนช้างรวยก็จริง แต่ว่าข้อดีที่ หลักๆเลยของขุนช้างคือเป็นคนที่รักนางวันทอง มากๆ รักแบบรักเดียวใจเดียวแม้ก่อนหน้านี้ขุนช้างจะเคยมีภรรยามานะคะ แต่ว่าภรรยาของขุนช้างเนี่ยตาย แต่ว่านางวันทองเนี่ยคือรักที่รักตั้งแต่เด็กจนโตก็ยังคงรักนางวันทองนะคะ นี่ก็คือลักษณะ ข้อดีของขุนช้างนั่นเองค่ะ พลายงามล่ะคะ นักเรียนคิดว่ามีลักษณะนิสัยอย่างไร แน่นอนล่ะ จะต้องมีความกล้าหาญ กล้าเดินทางไปหาย่าคนเดียวเลย ทั้งที่ไม่รู้จักด้วยซ้ำ ยังไงอีกคะ ฉลาดค่ะ เพราะฉลาดที่จะเลือกเข้าหาคน รู้ว่าจะต้องสอบถามยังไง มีการวางแผนว่าจะทำยังไงให้ได้เจอย่า แล้วก็ตัวเองปลอดภัยนั่นเองนะคะ โหงพลายล่ะคะ ครูฟุกใส่รูปผีมานะ โหงพลาย ต้องบอกว่าโหงพลายเนี่ยเป็นบ่าวที่ซื่อสัตย์กับขุนแผนมากๆนะคะ พอขุนแผนติดคุกเองก็จะคอยตามช่วยเหลือนางวันทองแล้วก็พลายงามด้วยค่ะ ย่าทองประศรี หลายคนอาจจะบอกว่าดุ ดุก็จริงนะคะ แต่ว่าย่าทองประศรีเนี่ยครูฟุกต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่ดุแต่ ขุนแผนเนี่ยมีวิชาอาคมต่างๆร่ำเรียนจนได้ดิบได้ดี หรือแม้แต่พลายงามเนี่ยพอโตไปก็ได้รับราชการเนี่ยมาจากการสั่งสอนของย่าทองประศรีทั้งนั้นเลย เพราะย่าทองประศรีเป็นลักษณะของผู้หญิงที่ไม่ใช่ผู้หญิงที่อยู่บ้านเพื่อทำงานบ้านอย่างเดียว แต่มีความรู้มีวิชานะคะ ก็พยายามถ่ายทอดให้ลูกแล้วก็หลานด้วยค่ะ ขรัวนาค อ่า ขรัวนาคก็คือ พระที่ ช่วยดูแลพลายงามก่อนที่แม่จะส่งให้พลายงามเดินทางไปหาย่าทองประศรีนะคะ ก็คือท่านก็เป็นคนที่มีความเมตตาค่ะ แล้วก็เป็นที่นับหน้าถือตานะคะของชาวบ้านด้วย ชาวบ้านก็นับถือท่านนะคะ แล้วท่านก็มีความเมตตาให้กับทุกๆคนนะคะ ก็คือ ดูได้จากตอนที่ช่วยเหลือพลายงามนะคะ คราวนี้ครูอยากจะถามนักเรียนว่านักเรียนได้ความรู้หรือข้อคิดอะไรบ้างคะ จากวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม ครูฟุกสรุปมาแบบนี้นะคะหนึ่งเลยเราต้องระมัดระวังตัวค่ะ ไม่ไว้ใจใครง่ายๆ คิดดูนะคะว่าขุนช้างเนี่ยเลี้ยงดูพลายงามมาตั้งแต่เกิด ก็ยังคิดจะทำร้ายพลายงามได้ ดังนั้นเราก็จะต้องคอยระมัดระวังตัว ไม่ว่าบุคคลที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักเนี่ย เวลาเข้ามาพูดคุยหรือว่า เข้ามาทำอะไรกับตัวเราก็ตามนะคะ จะต้องระมัดระวังให้ดีค่ะ อย่าไว้ใจใครง่ายๆนะ ข้อสองคือให้ขยันหมั่นเพียรค่ะ เป็นตอนที่นางวันทองนะคะ สั่งสอนลูกก่อนที่จะให้ลูกเนี่ยเดินทางไปหาย่าทองประศรีนั่นเองค่ะ ก็สั่งสอนลูกให้เป็นเด็กขยันนะคะ ตั้งใจเรียน โตไปจะได้เป็นเจ้าคนนายคนหรือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ แสดงให้เห็นความรักของแม่ที่มีต่อลูก อย่างที่ครูบอกว่านางวันทองเนี่ยยอมเอาตัวเองเป็นตัวประกันไว้กับขุนช้างนะคะ ทั้งที่ตอนที่อยู่กับขุนช้างนางวันทองก็ไม่ได้มีความสุขเลย นางวันทองเนี่ยรักลูกมากแล้วก็อยากอยู่กับลูกมากกว่าค่ะ แต่ว่าก็ต้องยอมอยู่กับขุนช้างนะคะ เป็นระยะเวลานานเลยค่ะ กว่าที่จะได้เจอพลายงามตอนโตนะคะ ได้ความรู้เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีและวิถีชีวิตของคนไทยในอดีต ถ้านักเรียนได้อ่านจากหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ ช่วงที่คลอดลูกนะคะ ก็จะมีการบรรยายเหตุการณ์การคลอดลูกของนางวันทองไว้หมดเลยนะคะ ว่าเขาต้องทำอะไรบ้างนะคะ มีหมอตำแย หรือคนในบ้านจะต้องคอยเตรียมอะไรบ้างนะคะ ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นวิถีชีวิตของคนไทยนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีอีกตอนหนึ่งค่ะ ที่เป็นตอนที่ย่าทองประศรีเนี่ย มีการจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญให้กับพลายงามนะคะ ซึ่งก็เป็นพิธีโบราณโบราณเลยนะคะ พิธีบายศรีสู่ขวัญก็ปัจจุบันก็ยังสามารถหา สามารถเห็นได้นะคะตามต่างจังหวัดนะคะ หรือในบางพิธีก็จะมีพิธีบายศรีสู่ขวัญด้วยค่ะ ก็เป็นพิธีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณนะคะของไทยนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง การเดินทางของพลายน้อย หรือจริงๆเนี่ยเขาเอามาตั้งชื่อว่าการเดินทางของพลายน้อยใช่ไหมคะแต่จริงๆก็คือมาจากวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามนั่นแหละค่ะ นักเรียนได้ข้อคิดอะไรบ้าง ได้ความรู้อะไรบ้าง ครูอยากจะให้นักเรียนนะคะ เอาไปประยุกต์ใช้ สำหรับคลิปที่ครูอัดนี้นะคะ ก็เป็นการสรุปเรื่องโดยคร่าวๆ แต่จริงๆ คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยได้อ่านจากหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ หรือไปหาหนังสือเรื่องขุนช้างขุนแผนเนี่ยมาอ่านจริงๆ เพราะว่านักเรียนจะได้คุณค่าทางภาษาด้วยค่ะ เพราะท่านสุนทรภู่เนี่ยแต่งไว้ได้ไพเราะสละสลวยมาก ยังไงนักเรียนลองไปหาอ่านกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไป สวัสดีค่ะ